อาจจะเหงาบ้างบางที ก็เพ้อบ้างบางคราว ทุกครั้งที่หลับตา ก็ยังคิดถึงเธอ แม้มันเป็นเพียงอดีต ที่ไม่มีวันหวนมาเจอ แต่ฉันยังคงลืมเธอไม่ลง ลองฉันลองเปิดใจ หวังเพียงให้ใครสักคนเข้ามา ก็แล้วฉันก็พบ ว่าอยู่คนเดียวซะดีกว่า หากต้องมีใครเข้ามาแทนที่เธอ อยู่อย่างคนเหงาเหงา อยู่กับความเดียวดาย แม้ใครจะมองว่าทุกข์ แต่ฉันกลับสุขใจ อยู่เพื่อคิดถึงเธอ ได้คิดถึงเพียงแต่เธอ แค่เพียงเท่านี้ก็สุขใจ ต่อให้เหงาตายก็ยอม อยู่อย่างคนเหงาเหงา อยู่กับความเดียวดาย แม้ใครจะมองว่าทุกข์ แต่ฉันกลับสุขใจ อยู่เพื่อคิดถึงเธอ ได้คิดถึงเพียงแต่เธอ แค่เพียงเท่านี้ก็สุขใจ ต่อให้เหงาตายก็ยอม